สวัสดีค่ะบัววันสิริค่ะ ในวันสงกรานต์ปีนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือโบคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะหลงลืมไปนะคะสำหรับวัฒนธรรมที่เป็นประเพณีที่ถูกต้องของสงกรานต์นั่นก็คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวเล่นสงกรานต์สนุกสนานเนาะเราก็นึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เลี้ยงดูเรามาแล้วก็รดน้ำดำหัวท่านก่อนค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ การเล่นสงกรานต์ก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็เมาไม่ขับค่ะ ขอให้สงกรานต์นี้มีความสุขกันทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมกนภัทรนะครับ ผมสงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากนะครับผมขอให้ทุกคนได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างระมัดระวังนะครับผมแล้วก็เรื่องของการขับรถขับราไปไหนมาไหนเนี่ยขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับอย่าลืมนะครับเมาไม่ขับนะครับผมมีความสุขมากนะครับ
สวัสดีครับผมออมกพันธ์นมาศนะครับก็สงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะครับเล่นน้ำมันก็ระมัดระวังนะครับส่วนใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็อยากให้เดินทางกันด้วยความปลอดภัยนะครับก็ถนนลื่นก็ระวังด้วยแล้วก็เมาไม่ขับนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ผมอาร์มพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ครับ สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับ จะไปไหนมาไหนจะแต่งชุดไทยก็ดีครับ แต่อย่าลืมพกใจที่เป็นไทยไปด้วยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ไทยครับ